ช่วงนี้สนับสนุนโดย For You Too ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และชาว Socialcam ทุกท่านค่ะกลับมาพบกับน้องเก๊กอีกแล้วก็ต้องมีอะไรเลิศๆเนาะก็คลิปนี้นะคะ แต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นเจ้าหญิงดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะ ก็เริ่มด้วยการนะคะ น้องเก๊กก็แอบทาลงรองพื้นอะไรเขียนคิ้วเขียนคิ้วมาแล้วเนาะแล้วเราก็มาแต่งตากันค่ะอย่างแรกเริ่มกันเลยเนาะด้วย eye shadow for you to make believe Four color eyeshadow นะคะ eye coating นะคะ ก็คือว่าเป็น eyeshadow ที่ติดทนมาก แล้วเปิดข้างในมี pop up นู่นนี่นั่นนะ เหมือน The Balm เลยสวยจริงๆ อันเนี้ย มันติดทนมากแล้วก็pigment แน่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะสวอตให้ดูด้วยเนาะ เริ่มจากสีแรกค่ะ สีชมพู เห็นไหมเนื้อ glitter แน่นปะล่ะ ทาไปบริเวณทั่วเปลือกตาเลยนะคะ จากนั้นนะคะ สีน้ำตาลนะคะ มันจะเป็นน้ำตาลกลางนะคะน้องเกดเรียกน้ำตาลกลางนะกันเนาะก็จะเป็นที่มี glitter นะคะ เราก็ทาไปบริเวณ ชั้นตาของเราค่ะ โย โอ้โยโยต่อมานะคะ เป็นน้ำตาลอมแดงๆนะคะ แบบนี้แบบในรูปจะเป็นน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกหน่อยเนาะก็คราวนี้เราก็จะทาไปบริเวณหางตาแล้วเราก็คัดเบ้าไปด้วยค่ะ เห็นไหมคัดขึ้นไปเป็นตัว V เล็กน้อยไม่ต้องสูงมาก แล้วเดี๋ยวเราก็ blend เอานะคะ จากนั้นนะคะสีขาวอุ้ยวิงยิ่งกว่าเนี่ยชอบมากนะคะ เรามาทำเป็นแบบกะใต้ตาก็ได้นะวิงวิงนี่เราก็จะเอามาทำเป็นไฮไลท์นะคะ ตัวนี้ไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะ เก็บส่วนเกินออกมาแล้วก็หัวตาเล็กน้อยให้ดูสว่างเนาะ กรีดอายไลเนอร์เลยจ้าตามรูปตาก่อนนะจ๊ะตอนแรกเพื่อเป็นฐานในการติดขนตาปลอมเนาะ จากนั้นนะคะก็เก็บ inliner ค่ะด้วยดินสอที่มีครีมครีมเนาะดินสอครีมครีมแล้วก็เขียนลงมาด้านใต้ตาเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะก็แอบไปติดขนตาปลอมมาแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็มากรีดอายไลเนอร์วิ่งหางให้มันแบบกระจายไปกว่าเดิมเลยนะจ๊ะ ให้แบบเฉี่ยวไปเลย แล้วก็เอา eye primer นะคะทาใต้ตา เพราะวันนี้เราจะใช้อายแชโดว์สีชมพูที่เขามีให้มาทำเป็น glitter วิงวิงใต้ตานะคะ แต่ว่า ด้วยความเยอะของตัวน้องเกดเนี่ยมันพอหรือเปล่าถามจริง ไม่ค่ะน้องเกดก็จัด glitter หนักลงไปอีกค่ะ แต่ว่าทำไมถึงใช้สีชมพูว่ามันจะได้มีแบบเป็นประกายชมพูเข้ากับ ธีมนะคะ แล้วก็ใช้ปัดแก้มออกชมพู ส้มๆอะค่ะชมพูส้มๆอะเนาะ แล้วก็ปัดเอาปัดให้หนักไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าลุคนี้ยังไงเราก็แต่งกันออกกลางคืนอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าจะเป็นงิ้วหรืออะไร ต่อมานะคะไฮไลท์ค่ะ จัดเลยค่ะ เห็นไหมว่าหน้าผากเราสว่างแล้ว อย่ากลัวนะว่าจะเป็นงิ้ว ไม่ต้องตกใจ เห็นไหมว่ามันต่างกันเลย ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ จัดไปก่อนหนักๆนะคะ เดี๋ยวเรามี blend เดี๋ยวเรามี blend ตาม T-zone เนาะ จัดไป ต่อมาค่ะ เราก็ bronzer นะคะ bronzer ที่จมูกเราค่ะ สไลด์สะดุ้งนะคะ โอเค โยโย โยโย นะคะ เราก็สไลด์ไป ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะเยอะหรืออะไรเนาะ เดี๋ยวพอเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยออกมา เราจะสวยมาก เราจะเป็นคนที่สวยที่สุดในงานนะคะ เพราะงานแบบนี้เป็นงานถ่ายรูปนะคะ ไม่ได้เป็นงานแบบโชว์หน้าอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาให้ ขออภัยค่ะ เราจะมา bronzer ที่หน้าผากเราให้หน้าผากดูกลมแคบลง แล้วนี่ค่ะคือการ blend นะคะ น้องเกดใช้แปรงอันใหญ่ๆของน้องเกดนะคะ ก็ blend ทั่วหน้าเลย โอเค ต่อมาค่ะ ลิปสติกนะคะ เป็นลิป shine นะคะ เป็น Sexy for you two นะคะ ก็เป็น Lusty Matte นะคะ เป็นลิปที่แบบน้องเกดรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันแน่นมากอะเบอร์5นะคะ อันนี้ อู้แน่นไปไหนอะติดแบบสุดยอดเจ๋งจริงๆน้องเกดจะให้แบบเป็นแบบที่หนึ่งในเดือนนี้ปีนี้เลยจริงๆอันนี้เลิศมาก ต่อมาค่ะก็เป็นการทำผมเนาะแล้วก็โกยผมมานะคะหนึ่งข้าง จากนั้นนะจ๊ะเราก็ให้เขาปิดหูนิดนึงแล้วก็ติดกิฟต์นะคะ ดันขึ้นไปให้มันพองๆหยิบโยกอีกแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ติดกิฟต์นะคะ แบ่งเอาด้านหน้าออกมา จากนั้นเราก็บิดเกลียวค่ะจับเพื่อให้มันเป็นช่อเป็นทรงปิดหน้ามาแล้วเราก็บิดเกลียวนะคะ แล้วก็ติดกิฟต์จ้า ใครมีสเปรย์ก็อัดสเปรย์เนาะจะได้อยู่แต่ว่าคลิปนี้เราไม่ได้ออกไปไหนจริงๆเราก็ขออภัยที่ไม่ได้อัดสเปรย์นะคะ แล้วเราก็ปล่อยผมมาโกยมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ เสร็จค่ะถักเปียค่ะอาจจะเงเงินเงินเนาะเพราะว่าแบบไม่เป๊ะจริงๆถักเปีย แต่ก็พยายามเนาะเพราะว่าไม่ได้เกิดมาเป็นหญิงตั้งแต่เล็กอะค่ะไม่เคยถักเปียเองอะค่ะ มัดหนังยางนะคะ ไม่ยากหรอกมัดหนังยางแหม แล้วก็จับให้มันพองๆออกมานะคะ จากนั้นค่ะติดดอกไม้ค่ะเป็นดอกกุหลาบดอกอะไรก็ได้ค่ะดอกหน้าวัวก็ติดได้นะคะ แล้วแต่ใจปรารถนาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอากลีบใบไม้ค่ะมาแซมแซมเขาเนาะตามที่เขามีในช่ออะไรอย่างนี้เนาะเราก็มาแซมแซมเพื่อให้ความสมจริงค่ะ หัวเราจะได้เป็นพฤกษศาสตร์โลกจริงๆอะนะคะ จากนั้นนะคะไม้เลื่อยๆเนี่ยเราก็เอามาติดกับผมเราเลยค่ะ เสียบลงไปเลย แล้วก็พยายามขดๆเขาให้เข้ากับเกลียวเปียนะคะ เสร็จแล้วก็ติดเทียร่ามงกุฎนะคะ ติดลงไปเลย แล้วก็เอากิฟสอดด้วยอะไรอย่างงี้ เพื่อความแน่นเนาะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการแต่งองค์ทรงหนังหน้านะคะ เป็นพฤกษศาสตร์โลก ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการแต่งหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้องเกณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณ 4U2 นะคะ ที่ส่งเครื่องสำอางแบลแบลน่ารักน่ารักมาให้น้องเกดเล่นเนาะ ชอบลิปสติกมากมากที่สุดมากจริงๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจูบูอ้าว แบลอีก ปากเหม็นเวอร์